เอาละครับตอนนี้นะฮะเราได้ผู้แข่งขันนะครับ4ท่านครับที่จะแข่งในรอบนี้นะครับท่านแรกเลยครับคุณกฤษณะครับอยู่ที่แท่นของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สครับ คุณยาณพลนะครับอยู่ที่แท่นของโซกริล อาจารย์ปัญญาณัทของเรานะฮะอยู่ที่แท่นของ IT City ครับ คุณธงชัยนะครับอยู่ที่แท่นของน้ำมันอเนกประสงค์ WD40 ครับ กติกาของเรานะฮะในรอบนี้คลาสสิกเกมนะฮะต้องบอกผู้ชมเลยนะครับว่าในรอบนี้เนี่ยนะครับเราจะมีการคัดเพียงแค่2ท่านเท่านั้นครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตั้งใจฟังคำถามให้ดีครับนี่คือคำถามครับผมถามว่า เดี๋ยวเราจะมีภาพเนี่ยนะฮะจากสงครามโลกเนี่ยนะครับมาให้ได้ดูครับ ภาพที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพของสงครามโลกซึ่งเกิดขึ้นครับ จากที่ประเทศใด บุกไปที่ประเทศใดครับแล้วก็ประเทศใดเป็นฝ่ายชนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ภาพที่1ครับ2ครับ3ครับ แล้วก็4ครับโอ้โหกดแล้วนะครับเอาแล้วครับ เร็วมากนะฮะ คุณธงชัย
อธิบายแต่
ได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ
เอาเลยเฮ้ยตอบได้เลย
คือรูปนี้นะครับ
เอามาเลยมาเลย
คือเกิดขึ้นวันที่ 6 สิงหาคม 1945 หลังจากที่อเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกใส่ญี่ปุ่นครับ โดยเกิดขึ้นเวลา 8:46 น.ครับ
เฮ้ยโอ้โห นะฮะที่ไหนนะที่ไหนนะ
ที่ฮิโรชิมาเขามีไอโดมทองเนี่ยไอโดมเนี่ยอยู่ครับผมจะเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของฮิโรชิมาครับนี่เป็นครั้งแรกที่อาวุธนิวเคลียร์ถูกนำมาใช้ครับในสงครามส่วนรูปที่2ครับอันนี้คือสงครามสตาลินกราดครับปี 1942 ครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยรัสเซียเนี่ยเขารวบรวมกำลังได้ใหม่ตอนเดือนธันวาครับกลับมาสู้กับเยอรมันครับตอนนั้นเยอรมันเนี่ยเข้ายึดเมืองสตาลินกราดเรียบร้อยแล้วแต่พอดีติดพายุหิมะในฤดูหนาวครับรัสเซียเนี่ยอาศัยความได้เปรียบจากพายุหิมะครับ
เอาละฮะ
ภาพนี้ครับ เป็นภาพการรบที่ทะเลฟิลิปปินส์ครับดูแล้วมันเป็นการรบทางทะเลครั้งใหญ่เลยครับ
ครับ
ของญี่ปุ่นกับอเมริกาเป็นกองกำลังรบผสมครับเหมือนกับว่าเป็นกำลังรบทางเรืออันสุดท้ายของญี่ปุ่นแล้วที่มีอยู่ครับแล้วส่งมารบที่ฟิลิปปินส์ครับในปี 1944 ครับ ส่วนอันนี้ครับ Battle of Britain หรือสมรภูมิเหนือน่านฟ้าอังกฤษครับคือเยอรมันเนี่ยพิชิตทุกประเทศในยุโรปได้แล้วเหลือแต่อังกฤษที่เดียวที่ยังไม่ได้ข้ามไปครับ
ครับ
ฮิตเลอร์ก็เลยวางแผนครับก็เลยส่งเครื่องบินบินข้ามช่องแคบอังกฤษไป bomb เครื่องบินอังกฤษต่างๆที่อยู่ ในรอบทั่วเกาะอังกฤษเลยครับ
ครับ
ทีนี้มีวันหนึ่งครับนักบินเยอรมันบินหลงทางครับไปปลดระเบิดใส่เมืองเมืองนึงปรากฏเป็นเมืองลอนดอนคือต้นหนมันเขาผิดพลาดครับก็เลยทิ้งระเบิดใส่ลอนดอนครับทีนี้เนี่ยพอทิ้งใส่ลอนดอนปุ๊บวันรุ่งขึ้นอังกฤษทิ้งระเบิดใส่กรุงเบอร์ลินครับฮิตเลอร์เปลี่ยนแผนใหม่ครับแต่มา bomb ลอนดอนแทนครับ
ครับคำถามที่เราถามไปนะสงครามโลกภาพที่เห็นนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากประเทศใด บุกประเทศใดและใครชนะครับภาพที่หนึ่ง
อเมริกาบุกญี่ปุ่นครับอเมริกาชนะครับ
ต้องถูกนะฮะ
ครับ
ถูกต้องครับ ภาพที่สองครับ
อันนี้เยอรมันบุกสหภาพโซเวียตแล้วสหภาพโซเวียตได้รับชัยชนะครับ
เยอรมันนะฮะ บุกสหภาพโซเวียตนะครับ สหภาพโซเวียตได้ชัยชนะนะครับ ภาพที่สามครับประเทศใดบุกประเทศใดครับ
อันนี้อเมริกาบุกญี่ปุ่นครับแล้วอเมริกาได้รับชัยชนะครับ
อเมริกาบุกญี่ปุ่นนะครับ อเมริกา ไม่ถูกนะครับ ไม่ใช่นะครับ ญี่ปุ่นบุกอเมริกานะครับ
ผมคิด
สรุปแล้วสถานการณ์นี้คือ
คือญี่ปุ่นบุก
ยุทธภูมิมิดเวย์
ยุทธภูมิมิดเวย์ครับ
ถูกต้องครับยุทธภูมิมิดเวย์นะครับ
ยุทธภูมิมิดเวย์ที่เห็นนี่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินถูกทิ้งระเบิดนะของญี่ปุ่นสี่ลำจม
ข้อนี้คุณตอบว่า
เยอรมันบุกอังกฤษแล้วอังกฤษได้รับชัยชนะครับ
เยอรมัน บุกอังกฤษ
ครับ
อังกฤษได้รับชัยชนะนะโอ้โหเสียดายมาก
และนี่คือภาพเมืองฮิโรชิมาหลังจากที่อเมริกาบุกญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2โดยภาพนี้คือผลของระเบิดปรมาณูลูกแรกเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1945 โดยอเมริกาเป็นฝ่ายชนะซึ่งโดมที่เห็นนี้ถูกเรียกว่าเป็นโดมปรมาณูอนุสรณ์สันติภาพที่สำคัญของเมืองฮิโรชิมาส่วนภาพเล็กที่เห็นนี้คือภาพของรอยคนนั่งหลังจากที่โดนความร้อนแล้วแรงของระเบิดปรมาณูจนร่างละลายเหลือเพียงรอยที่เห็นนี้เท่านั้น ภาพที่เห็นนี้คือเหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่2ที่เรียกว่ายุทธการสตาลินกราดตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม ปี 1942 ถึง 2 กุมภาพันธ์ ปี 1943 ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ถือเป็นยุทธการที่มีทหารของทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตมากที่สุดกว่า 2 ล้านคนและถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจุดหนึ่งของสงครามเมื่อเยอรมันเป็นฝ่ายบุกสหภาพโซเวียตแต่ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด และนี่คือภาพยุทธนาวีมิดเวย์ถือเป็นยุทธนาวีที่สำคัญที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิกสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 วันที่ 4-7 มิถุนายน 1942 ครั้งนั้นญี่ปุ่นหวังจะยึดเกาะมิดเวย์ซึ่งเป็นเหมือนเมืองหน้าด่านของอเมริกาแต่อเมริกาสามารถถอดรหัสลับของกองทัพเรือญี่ปุ่นได้จึงสามารถเตรียมการป้องกันและทำลายกองทัพเรือของญี่ปุ่นได้ในที่สุด และนี่คือภาพของยุทธการบริเตนซึ่งถือเป็นการรบทางอากาศที่มีปฏิบัติการทิ้งระเบิดที่ยาวนานและสูญเสียมากที่สุดเท่าที่เคยมีจนถึงปัจจุบันยุทธการนี้มีชื่อเรียกเต็มๆว่า Battle of Britain เกิดขึ้นเมื่อนาซีเยอรมันทำการบุกเหนือน่านฟ้าของอังกฤษช่วงเดือนกรกฎาคมปี 1940 ถึงพฤษภาคมปี 1941 โดยยุทธการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความพ่ายแพ้ครั้งสำคัญของเยอรมัน
ผิดไปแล้วหนึ่งท่านนะฮะคือคุณธงชัยนะครับ สงครามโลกครับคือสงครามที่แต่ละฝ่ายเนี่ยนะฮะจะนำอาวุธที่ดีที่สุดของตัวเองเนี่ยนะครับในช่วงนั้นๆเนี่ยมาใช้กัน ในเกมนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเราจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมาให้ได้ดูนะฮะ นี่คือคำถามครับผมถามว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อไปนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าอะไรครับแล้วก็ประเทศใดนะฮะนำมาใช้เป็นประเทศแรกครับ ทีละภาพนะฮะนี่คือภาพที่1ครับ ภาพที่2ครับ ภาพที่3ครับ ภาพที่4ครับเอาละครับโอ้โห คุณจานพล คุณจานพลครับ
นับถอยหลังแบบปล่อยจรวดเลยนะครับเราจะไปจากภาพที่
ครับ
4 ก่อน เครื่องบินรุ่นนี้นะครับขับไล่ทิ้งระเบิด คือนอกจากว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ก็แล้วยังสามารถเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดก็ได้ด้วย ภาพที่3 นะครับจะเห็นลักษณะเป็นควันเป็นการต่อสู้ทางอาวุธ
ครับ
เคมีชีวนิวเคลียร์ จุดเริ่มต้นครั้งแรกของโลกมาจากสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็คือมาจากภาพนี้ครับผม แล้วไปที่ภาพที่2นะครับจะเห็นเป็นตับเลยก็จะเห็นว่าเป็นรถบรรทุกมีรางบรรจุจรวดอยู่นะครับก็เลยมีการคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามีจรวด หรือเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ยิงออกไปแบบเป็นตับเลยไปทีหนึ่ง10-20 ลูกพร้อมๆกันเลยอำนาจการทำลายล้างมันน่าจะสูงขึ้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของอาวุธชิ้นนี้ครับผม
ครับ
และรูปสุดท้ายครับรูปที่1เรือรบเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นชั้นต่างๆเรือที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรือ
อะไรฮะ
ชุดนี้นะครับเราเรียกว่าเรือประจันบาน
ครับ
นะครับก็คือเป็นเรือที่เอาไว้สำหรับการต่อสู้และยิงเรืออีกฝ่ายหนึ่งให้จมโดยเฉพาะ ก็คือจะมีขนาดปากลำกล้องเนี่ยตั้งแต่9นิ้วเป็นต้นไปคือใหญ่มากๆเลยนะครับคือยิงโดนเรือกันทีเดียวนี่คือจมเลย
ครับ
นะครับผม หลังจากนี้ไปคือคำตอบครับผม
เอาเลยครับมา
เอารูปที่4ก่อนก็แล้วกันครับผม
ได้ครับเชิญครับ
โอเคครับเครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินขับไล่เครื่องบินรุ่นมอสคีโตประเทศแรกที่นำมาใช้คือประเทศอังกฤษครับผม
ประเทศแรกนะครับมาดูนะฮะ มอสกิโตถูกนะครับอังกฤษถูกครับ ภาพต่อไปครับ
ภาพต่อไปนี่เป็นภาพของการใช้ก๊าซพิษครับผมนำมาใช้เป็นครั้งแรกคือประเทศเยอรมันก๊าซนี้คือก๊าซคลอรีนครับผม ประเทศเยอรมัน
คอลีนนะครับถูกต้องครับประเทศที่นำมาใช้ประเทศแรกคือ
เยอรมันครับ
เยอรมันถูกต้องครับ
แล้วก็รูปที่2ครับคือรูปจรวดฝัก คัตยูซ่า ประเทศที่นำมาใช้คือประเทศรัสเซียครับผม
คัตยูชานะฮะถูกนะฮะ ประเทศ ไม่ใช่นะครับ สหภาพโซเวียตครับไม่ใช่รัสเซียครับ โอ้โหเสียดายมากนะฮะ
นิดเดียวเอง
ข้อนี้คุณจะตอบว่าอะไร
เรือประจันบานยามาโต้
ยามาโต้
ประเทศญี่ปุ่นครับ
จามาโต้ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เรือประจันบานยามาโตะของประเทศญี่ปุ่นคือเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในโลกออกปฏิบัติการครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อปี 1941 และถูกเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกันจมลงปี 1945 ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งการจมลงของเรือรบยามาโตะนี้ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้ของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว จรวดคัตยูชาหรือฉายาสตาลินอร์แกนผลิตขึ้นครั้งแรกในปี 1939 แม้จะขาดความแม่นยำแต่การยิงจรวดขนาด 132 มิลลิเมตรหลายลูกออกไปพร้อมๆกันก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่เป้าหมายได้มากทีเดียวซึ่งสำหรับประเทศแรกที่นำมาใช้นั้นก็คือสหภาพโซเวียตที่เปลี่ยนชื่อจากจักรวรรดิรัสเซียเพราะเกิดการปฏิวัติรัสเซียขึ้นและเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายเมื่อปี 1991 จึงกลับมาเป็นประเทศรัสเซียจนถึงปัจจุบัน ก๊าซคลอรีนถูกนำมาใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นครั้งแรกโดยทหารของฝ่ายเยอรมันใช้ก๊าซคลอรีนในการโจมตีกองทัพอังกฤษส่งผลให้ทหารอังกฤษอย่างน้อย 140 คนเสียชีวิตซึ่งภายหลังก็มีหลายประเทศนำก๊าซคลอรีนมาใช้เป็นอาวุธเคมีอย่างมากมายเช่นกันและสำหรับก๊าซคลอรีนนี้ถ้านำมาใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ก็คือการฆ่าเชื้อโรคในน้ำนั่นเอง มอสควิโตหรือชื่อเต็มๆคือ The Havilland Mosquito เป็นเครื่องบินขับไล่และทิ้งระเบิดของประเทศอังกฤษโดยมีความพิเศษคือลำตัวทำจากไม้จึงมีความเบาและบินได้คล่องแคล่วรวดเร็วภารกิจที่โด่งดังที่สุดของมอสควิโตคือการทิ้งระเบิดโรงงานผลิตจรวด V2 ของฝูงบิน 633 และเขื่อนโมเน่และอีเดอร์ในแคว้นรูของประเทศเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ
เอาละฮะตอนนี้ยังไม่มีใครถูกเลยนะครับ พลาดแบบนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ นี่คือคำถามครับผมถามว่า หลังจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับเป็นภาพของบุคคลใดในสงครามโลกครับ ผมขอเลือกเปิดก่อนเลยนะฮะหมายเลข14ครับ เอาแล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วเปิดเลยครับ เอาแล้วฮะกดแล้วนะฮะ อาจารย์ปัญญรัตน์กดแล้วนะครับ
ภาพนี้น่าจะเป็นภาพของบุคคลคนหนึ่งซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของอเมริกาด้วยเคยปฏิบัติการในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเขาถอดเสื้อแล้วก็กำลังเตะท่าถ่ายรูปเท่เลยแล้วก็ใส่แว่นตาดำ
อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ยิ้มโดยที่เขาเป็นผบ.เรือตอร์ปิโดคนคนนี้หลังสงครามโลกครั้งที่สองเขาได้กลายมาเป็น ประธานาธิบดีสหรัฐ ขอตอบครับ
ตอบเลยเลยครับโอ้ย
ครับผม
แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะคุณจะตอบว่า
จอห์นเอฟเคนเนดีครับ
จอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับ
ครับผม
และนี่คือคำตอบครับ
ครับ
ดูมั่นใจมากนะครับ ถูกครับ โอ้โห เก่งมาก โอ้โหภาพนี้นะฮะโอ้นี่หล่อมากเลยนะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก อาจารย์ปรินัทเข้ารอบเลยครับ
แล้วก็เป็นคุณปัญญานัทอาจารย์ผู้ฝึกสอนนักศึกษาวิชาทหารที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงได้เป็นคนแรกเยี่ยมจริงๆครับ จอห์น เอฟ เคนเนดีคือประธานาธิบดีคนที่ 35 ของสหรัฐอเมริกา โดยในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เคนเนดีได้เป็นผู้บัญชาการเรือตอร์ปิโด ซึ่งเคนเนดีได้เคยสร้างผลงานครั้งหนึ่งไว้ นั่นคือการช่วยเพื่อนทหารให้รอดชีวิตจากเหตุเรืออับปาง โดยการโจมตีของข้าศึก โดยเคนเนดีได้ว่ายน้ำพยุงร่างเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บไป โดยไม่ทอดทิ้ง ซึ่งจากวีรกรรมครั้งนี้ทำให้เขาได้รับเหรียญกล้าหาญจากทางนาวิกโยธินนั่นเอง
คำถามครับผมถามเลยแล้วกันครับ สิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คือคุณสมบัติครับนี่คือคุณสมบัติของบุคคลใดในสงครามโลกครับ ขอเปิดหมายเลข2ครับ หมายเลข2เอ้าเฮ้ย เฮ้ย กดเลยเหรอ ในใจตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ผมกำลังนึกถึงประเทศที่มีนายกรัฐมนตรีอยู่ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสงครามโลกเนี่ย บางคนที่ดังและเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมาก่อนครับ ขอตอบเลยดีกว่าครับ
ตอบเลยเลยครับ
ถ้าพูดถึงในสงครามโลก
คือ
ขอตอบว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์ครับเขาเคยเป็นนายกรัฐมนตรีปี 1933
และนี่คือคำตอบครับ ตอบถูกเกมจบเลยนะครับ ผิดครับ ไม่ถูกครับ